มาแล้วค่ะ
นี่ ทำไมมีแต่อาหารเผ็ดๆรู้ว่าฉันไม่กินเผ็ดทำไมถึงทำ
แม่คะ แม่เคยบอกหนูเองไม่ใช่หรอว่าเมื่อก่อนแม่ก็กินแค่น้ำพริกกับผักลวกแล้วแกงเผ็ดแค่เนี้ยแม่กินไม่ได้หรอคะ อีกอย่างอ่ะของหนูยังมีพวกเนื้อสัตว์นะดีกว่าน้ำพริกกับผักลวกของแม่ซะอีก
ได้ แกจงใจจะไม่ให้ฉันกินข้าวใช่ไหม ในเมื่อฉันไม่ได้กิน ก็ไม่มีใครได้กินทั้งนั้นน่ะ
อ่ะอาหารส่งครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
แม่คะ หนูไม่กินแล้วนะคะพอดีว่าหนูสั่งแก๊ปมาแล้วขอตัวขึ้นไปกินบนห้องนะคะ
นี่แก
เออพี่คะชะลอให้หน่อยนะคะ
โอ้ย โอ้ย ตัก ตัก ตักอ้าวตักตักรอด้วยตักตักรอด้วยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ กลับไปเจอแน่ นี่ตักเมื่อกี้แม่เรียกไม่ได้ยินหรือไง
ได้ยินทำไมเหรอคะ
ได้ยินแล้วทำไมไม่ช่วย
แม่ แม่จำที่แม่เคยพูดได้ไหมตอนสาวๆอ่ะที่แม่ท้องพี่บอสอ่ะแม่ยังอุ้มท้องไปดำนาอยู่เลยแล้วผักแค่เนี้ยมันก็ไม่ได้หนักอะไร อีกอย่างอ่ะแม่ต้องออกกำลังกายบ้างนะจะได้แข็งแรง
นี่ นี่แกจงใจใช่ไหม โอ้ย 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 อ๋อตักตักตักมาพอดีเลย <laughs> พอดีแม่ก้มลงไปเก็บของอ่ะแล้วเอวมันก็เลยเคล็ดช่วยขับรถพาแม่ไปส่งโรงพยาบาลหน่อยนะ
พอดีว่ารถหนูไม่ว่างอ่ะเพื่อนยืมไป
อะไรนะ
แม่แม่ก็แค่เอวเคสเองอ่ะแต่ว่าขาแม่ก็ไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อยนี่งั้นแม่ก็เดินไปโรงพยาบาลเองนะ
นี่ตั๊กมันจะทำเกินไปแล้วนะ แม่ก็แค่คนแก่ๆคนนึงอ่ะถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไง นี่ทำไมถึงได้เห็นแก่ตัวแบบนี้ฮะ
เห็นแก่ตัวเหรอคะ แม่อย่าลืมสิคะว่าเมื่อก่อนแม่ก็ทำกับหนูแบบนี้
นี่ ถูพื้นอะไรแบบนี้ฮะวันนี้จะมีญาติมาเยี่ยมนะถูแบบนี้เมื่อไหร่จะสะอาด นี่เอานี่ไปถู
แม่ค่ะคือว่า
อย่ามาเถียงนะ ที่ฉันพูดเนี่ยฉันอยากให้ลูกในท้องแกเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงออกกำลังกายนิดหน่อยมันจะเป็นอะไรไปเอามานี่ ตอนสมัยฉันอุ้มท้องนะฉันยังไปดำนาอยู่เลยสำออยจริงๆเลยถูไป ถูตรงโน้นนู่น เร็วๆสิ เอ๊ ให้มันไวๆหน่อย ลีลาอยู่นั่นแหละ อะไรเนี่ย นิดๆหน่อยๆทำเป็นอ้อยอิ่ง ตรงนู้นนะเห็นไหมนั่นน่ะขยับไปข้างหน้าสิขยับไป
พี่มาส่งหนูแค่นี้นะพี่ต้องรีบไปทำงานต่อ
ค่ะ
นี่ตั๊ก เธอซื้อของพวกนี้มาเหรอ
อ๋อ เสื้อผ้าพวกนี้พี่บอสเขาซื้อให้หนูค่ะส่วนอันนี้แม่หนูส่งมาให้หนูบำรุง
นี่ของพวกนี้แกกินก็ไม่มีประโยชน์หรอกนี่คนท้องคนไส้นะมันต้องกินพวกแกงจืดหรือไม่ก็โจ๊กอ่อนๆเข้าใจไหมตอนแม่ท้องนะแม่ก็กินพวกน้ำพริกผักลวกไงลูกแม่โตมาเป็นคนดีเห็นไหมล่ะสุขภาพแข็งแรงด้วย อ๋อนี่น้องสาวบอสเขากำลังอยู่ไฟเดี๋ยวแม่เอาของพวกนี้ไปให้เขาดีกว่าอืมเราไม่ต้องใช้หรอกไม่มีประโยชน์กับเรา
เออแม่คะเดี๋ยวก่อนสิคะแม่ โอ้ แม่คะแม่รีบมาหาหนูหน่อย
โอ้ยนี่ก็จะแหกปากเรียกอะไรนักหนาเนี่ยฮะฉันกำลังดูซีรีส์จิบไวน์อยู่ฟินๆอยู่เนี่ยฮะ
แม่คือหนูกำลังจะคลอดแล้วอะน้ำคร่ำมันไหลออกมาแล้วแม่ช่วยเรียกรถให้หนูหน่อยนะคะ
นี่จะเรียกรถทำไมโรงพยาบาลอยู่แค่นี้เองเดินไปสองสามก้าวก็ถึงแล้วเป็นคนท้องอะนะมันก็ต้องแข็งแรงไม่ใช่ทำตัวอ่อนแอแบบนี้เสียเวลาดูซีรีส์ของฉันหมด ไม่เอานะเรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วอะจะเก็บมาพูดอีกทำไม แม่กับตั๊กอะก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ
ครอบครัวเดียวกันแต่แม่ให้หนูกินแต่พวกของเหลือแล้วตอนที่หนูท้องอยู่อะแม่ยังให้หนูก้มลงไปถูพื้นอยู่เลย แล้วตอนที่หนูใกล้จะคลอดแม่ก็บอกให้หนูเดินไปคลอดเองที่โรงพยาบาล แม่คะเราเองก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันน่ะแม่น่าจะเข้าใจหนูดีกว่าใคร แล้วทำไมแม่ต้องอยากให้หนูไปเจอความลำบากที่แม่เคยเจอมาด้วย
ตั๊กทำไมถึงได้เป็นคนที่แค้นฝังใจแบบนี้เล่า
แค้นฝังใจเหรอคะ แม่อยากให้หนูดูแลแม่ดีๆอะแล้วทำไมแม่ถึงไม่คิดจะดูแลหนูบ้าง เป็นแม่ผัวที่ดีให้ได้ก่อนเถอะ ถึงจะมีลูกสะใภ้ดีๆตามอะ และที่แม่เป็นอย่างทุกวันเนี้ยก็เพราะว่าแม่ทำตัวเองนั่นแหละ สมหน้า